สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาสมเด็จวัดระฆัง ที่ เป็นพิมพ์ของท่านหลวงวิจารณ์ในยุคปลาย คลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมัง ผงอิติเจผงตรีนิสิงเห แล้วก็ เป็นพระที่ มีส่วนผสมด้วยน้ำอ้อยเคี่ยว น้ำอ้อยเคี่ยว น้ำผึ้ง ส่วนมาก ถ้ามีน้ำอ้อยเคี่ยวหรือน้ำผึ้งเนี่ย ครูบาอาจารย์บางท่านก็กล่าวว่าเป็นพวกเนื้อ เนื้อกล้วยหอมเนื้อกล้วยป่าเนื้อกล้วยดิบเนื้อกล้วยบ้าน นะครับแล้วก็จะเป็นพวกเนื้อผงเกสร นะครับเนื้อผงเกสรที่มีพวก เป็นเรียกว่า เป็นดอกยอดกาหลงยอดสวาท ยอดลักซ้อน ใครเสมาใครประตูวัง ใครเสาตะลุงชันเรือชัยพฤกษ์ได้ดอกเอาดอกได้ใบเอาใบพลูรวมใจพลูสองทาง ตะแจตะนาวน้ำบ่อเกล็ดลดพลูสองทาง น้ำพุทธมนต์ดินสอพอง รวมทั้งที่เป็น พวกเครือไก่กุ๊กหรือเครือกุ๊กไก่นะ เรียกว่า หรือ บางครั้งก็จะไปเจอเศษ ผ้าห่อ พระประธาน สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าโสรสมงคล นะครับเพื่อนๆ พระสมเด็จบางองค์เราจะเห็นเหมือนกับเป็นเศษริ้วจีวรนะเพื่อนๆเรียกว่า ผ้าห่มพระประธานในพระอุโบสถ เพื่อนๆในสมัยก่อน นิยมเอา เอาผ้าจีวรไปห่อหุ้มพระประธานในพระอุโบสถเมื่อท่านขาดชำรุด ก็นำมาบดโขลกผสมลงเป็นมวลสารนะครับ ที่บางท่านก็บอกว่าเป็นสบงเป็นอังสะเป็นจีวรเป็นสังฆาติของ หลวงปู่โตที่ท่านใช้คร่ำคร่าขาดท่านก็เอามา บดผสมลงเป็นมวลสารอันนี้ไม่ไม่ใช่นะเพื่อนๆไม่ใช่ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านเป็นพระ เรียกว่าเป็นพระเกจิอาจารย์เป็นพระอริยสงฆ์เลยทีเดียวท่านไม่เอา เศษผ้าจีวรที่ท่านนุ่งห่มแล้วเนี่ยมาเป็นส่วนผสมในในพระสมเด็จแน่นอนนะเพื่อนๆแล้วที่ท่านบอกว่า ข้าวคำไหนอร่อยท่านก็จะนำออกมาเป็นบางส่วน อันนี้ก็ก็ไม่น่าใช่นะ นะครับเพราะว่าท่าน เคี้ยวฉันไปแล้วนี่ท่านไม่ไม่ไม่คายออกมาแน่นอนแต่ถ้าเป็น พวกเนื้อข้าวสุกที่เป็น ข้าวที่พระเณรฉันได้หมดขึ้นลาขึ้น ขึ้นลาแล้วต้องก็เอาไปตากแห้งแล้วก็เอามาบดผสมลงเป็นมวลสารท่านจึงเรียกว่าเนื้อข้าวสุกอันนี้จริงนะเพื่อนๆดังนั้นพระสมเด็จวัดระฆังในยุคเก่าก่อนนี่ครูบาอาจารย์บางท่านยังบอกว่า น้ำมันตังอิวนี่ไม่มีด้วยซ้ำไปนะเพื่อนๆน้ำมันตังอิวนี่ไม่ได้เอามาใช้ในพระสมเด็จนะ ครูบาอาจารย์บางท่านท่านบอกไว้เลยนะหนักไปอย่างนั้นเลยนะ แต่ว่าจะใช้พวก น้ำ เรียกว่ายางโมกป่า ยางชันเรือ ยางจิกยางลังยางนาน้ำที่ว่าเป็นน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวเนี่ย มาเป็นส่วนผสมอย่างองค์เนี้ยเป็นเป็นน้ำน้ำอ้อยเคี่ยว ดูเนื้อเป็นเนื้อผงเกสรนางเก่ามานะองค์นี้นะเพื่อนๆเนื้อผงเกสร เพื่อนๆดูซุ้มระฆังนะครับอวบใหญ่ พระพักก็เป็นผลมะตูมนะพระอุระนี่ใหญ่มากบวกกับ ซุ้มระฆังหรือว่าซุ้มเรือนแก้วได้สมมาตรกันนะเพื่อนๆองค์เนี้ย ดังนั้นเวลาเราศึกษาพระสมเด็จเนี่ยเราเราต้องทำใจนะเพื่อนๆทำใจให้ว่าง ทำใจให้ปลอดโปร่งนะเราอย่าเพิ่งไปนึกถึง แก้วแหวนเงินทองที่จะตามมานะ เราต้องถามใจเราว่าเราศึกษาเพื่อครอบครองพุทธคุณนะเพื่อนๆ เนี่ยเราดูด้านข้าง ดูด้านหลังนะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ให้เราดู กล้องขยายกำลังสูง พอประมาณไปพร้อมกับพ่อใหญ่มหานะเพื่อนๆเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้ให้พวกเราทราบเมื่อกี้นะเพื่อนๆว่า มีหลากหลายนะมีหลากหลาย ดังนั้นเราเราก็ต้องทำใจให้ว่างนะเราจะเพิ่งปักใจ เราจะเพิ่งด่วนสรุปนะเพื่อนๆ เหมือนเรา กำลังเข้าสู่สงครามนะเพื่อนๆจะต้องมีอาวุธ นอกจากนั้นต้องฝึกวิทยายุทธการเอาตัวรอดการป้องกันตัวนะ ดังนั้น ศึกษาพระสมเด็จนี่เสร็จคนรู้นะเพื่อนๆนะ ศึกษาพระสมเด็จนี่เสร็จคนรู้ เพื่อนๆดูองค์นี้นะ องค์น้ำอ้อยเคี่ยว เนี่ยน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยว เมื่อกี้เราดูภาพรวมเต็มองค์กันแล้วนะ แต่ถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยเพื่อนๆดูพระพักตร์ครับ บางครั้งก็บอกว่าเป็นเป็นวงรีเหมือนลูกไข่บางครั้งก็เป็นผลมะตูมเพื่อนๆดู ดูหูคลาสสิกไหมครับ หูนี่เลือนลางแบบคลาสสิกมากนะเพื่อนๆเนี่ย เลือนลางคลาสสิกมาก พระเกศอวบใหญ่เพื่อนๆดูซุ้มระฆังตรงนี้เขาม้วนนะเนื้อในม้วนเข้าไปด้านใน เม็ดดำ เนี่ยซุ้มระฆังม้วนเข้าไปด้านในเลยนะครับ เราดูภาพเต็มองค์อย่างนี้ก่อนเราจะให้ดูแบบ ใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆ เราดูดูด้านหน้าแล้วนะเรามาดูด้านหลัง เนี่ยรอยปูไต่เพื่อนเห็นไหมครับ นี่เรียกว่ารอยปูไต่ รอยนอนด้นนะครับ รอยนอนด้น ขอบข้างนั่นก็ปริแยกเนี่ยเพื่อนๆ ขอบข้างปริแยก เห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆได้ดู แบบใกล้ๆกันอีกทีหนึ่ง เนี่ยเนื้อผงเกสรดังกล่าวมานะครับ ผงเกสร เม็ดแดงเม็ดดำเนี่ยเพื่อนๆดูความฉ่ำของท่าน เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำ ผุดขึ้นในองค์พระนะครับ ขอบข้างปีแยกนะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ขอบข้างท่าน เป็นเนื้อ เนื้อผงเกสรนะดังได้กล่าวมานะเพื่อนๆนะเบื้องต้นเมื่อกี้พ่อใหญ่มหาได้กล่าวมาไล่ไม้ฟังให้หมดแล้วนะครับ เราก็ลอง พิจารณาสังเกตดูเนี่ยนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำเพื่อนๆดูโทนสีเขาจะไม่เป็นลักษณะแบบเดียวกันนะ หลากหลายโทนสีนะครับ เห็นไหมครับ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเนี่ยงามและคลาสสิกนะ เรามาดูด้านหน้า เพื่อนๆดูเป็นไงบ้างครับเนี่ยดูเกศนั่น ฉ่ำนวลเลยทีเดียวนะครับเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูพระโอละ เห็นไหมครับ เป็นระลอกคลื่นเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ ความงาม งามแบบธรรมชาติ งามแบบไม่ปรุงแต่ง เนี่ยเพื่อนๆดู ดูฐาน ดูฐานท่านแต่ละฐานไหมครับเนี่ย งามเหลือเกินครับเนี่ย คลาสสิกมากนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย บอกเลยนะครับอย่างเงี้ย ทีนี้เรามาดูด้านข้าง เนี่ยด้านข้างท่านนะครับ งดงาม แต่ละจุดแต่ละส่วนเห็นไหมครับ เราดูเราดูทุกมุมนะครับเพื่อนๆ ถือว่าเรามา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับ องค์นี้ถูกอกถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ